ครับครับ มาครับวันนี้ ออกมาช้านิดนึงนะครับ ทำงาน เวทเจ้าสำนักเหมือนเดิมนะครับเจ้าสำนักฝั่งนี้ก็จะมี อาแทนเจ้าสำนัก อาวิทย์แล้วก็พอดีน้อง ที่กำนันแมนมาเล่นด้วยนะครับเล็ก ฝั่งนั้นก็เป็นน้องๆสปปกับนาทวนนะครับ มาครับมา นี่น้องเล็กมาอุตส่าห์มาซ้อมกับพี่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่เข้ามาซ้อมสนามตรง ในชุมชนหมู่บ้านของเรา ก็รู้สึก ดีนะครับ นี่น้องเล็กของเราก็ขึ้นเตะเต็มนะครับ วันนี้อุตส่าห์มาเยือนถึงสนามวันนี้ก็เจ้าภาพก็น่าจะต้อนรับไม่หน่อยนะครับน้องเล็กวันนี้ ครับผมครับครับ